สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการการประเมินที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า คุณครู Abdulwaris Hadloh ตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนบ้านคลองมุดอ ตำบลจะแหน อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สำหรับรายวิชาที่ขอรับการประเมินเพื่อขอมีวิทยฐานะชำนาญการ คือ รายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เรื่องส่วนประกอบของดอก ข้าพเจ้าขออนุญาตนำเสนอบริบททั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านคลองมุดอเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา และเป็นโรงเรียนหลักสูตรอิสลามศึกษาแบบเข้ม ซึ่งมีนักเรียนมุสลิม 100% อยู่ในเขตพื้นที่ 5 อำเภอของจังหวัดสงขลา ที่ติดกับชายแดนใต้ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 906 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 62 คน ปัจจุบัน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายในการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนปกติ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปฏิบัติการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ รายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้ข้าพเจ้าขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหา ที่มาและแรงบันดาลใจในการแก้ไขปัญหา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ปัญหาที่พบในชั้นเรียน วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 คือ นักเรียนแสดงพฤติกรรมเบื่อหน่ายในการเรียน ขาดความใส่ใจใฝ่รู้ ไม่กระตือรือร้นในการเรียน ขาดทักษะการคิด การแก้ปัญหา ไม่สามารถเชื่อมโยงเรื่องที่เรียนในชีวิตประจำวันได้ ประกอบกับ 2 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยของเราได้ประสบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ซึ่งส่งผลกระทบต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ on hand และ on demand เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งนักเรียนโรงเรียนบ้านคอลอมุดอส่วนใหญ่ มักจะไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้ ด้วยสภาพปัญหาจากทางครอบครัวค่อนข้างลำบาก ทำให้เกิดการเรียนรู้ในภาวะถดถอย ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์ผลการศึกษาระดับชาติ รายวิชาวิทยาศาสตร์ในปีการศึกษา 2564 และปีการศึกษา 2565 ที่ผ่านมาพบว่า มาตรฐานการเรียนรู้ที่ควรเร่งพัฒนาคือ มาตรฐานการเรียนรู้ว 1.2 ซึ่งเรื่องที่นักเรียนตอบถูกกันน้อยมาก ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวก็คือเรื่องส่วนประกอบของดอก เป็นเรื่องที่นักเรียนต้องอาศัยความเข้าใจจากประสบการณ์ การพบเจอเหตุการณ์จริงตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวของนักเรียนมากจนทำให้นักเรียนไม่ทันสังเกต และไม่ได้สนใจเท่าที่ควร ดังนั้นสิ่งที่ช่วยได้ก็คือ สื่อการเรียนรู้ของครู และวิธีการสอนของครูค่ะ จากสภาพปัญหาที่พบ ข้าพเจ้าจึงเลือกจัดการเรียนรู้โดยอาศัยหลักการ Active Learning โดยใช้วิธีการสอนรูปแบบ 5ES Instructional Model ซึ่งเรียกว่าเป็นการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ มาจัดการเรียนการสอนเพื่อมาแก้ปัญหาผู้เรียนในเรื่องส่วนประกอบของดอกค่ะ ซึ่งกระบวนการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้จะประกอบไปด้วย 5 ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นที่ 1 การสร้างความสนใจ ขั้นที่ 2 การสำรวจและค้นหา ขั้นที่ 3 การอธิบายและลงข้อสรุป ขั้นที่ 4 การขยายความรู้ และขั้นที่ 5 การประเมินผลค่ะ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้เป็นกระบวนการที่ช่วยเพิ่มสมรรถนะที่สำคัญ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ให้กับผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในทางวิทยาศาสตร์มากขึ้นค่ะ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้เริ่มต้นจากการสร้างความสนใจให้ผู้เรียน โดยทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนมาแล้ว พร้อมท่าทางประกอบ เพื่อทำให้นักเรียนสามารถเข้าใจและจดจำเนื้อหาผ่านท่าทาง และให้นักเรียนยกตัวอย่างดอกไม้ที่พบในชีวิตประจำวัน พร้อมบอกลักษณะสำคัญของดอกไม้ชนิดนั้นด้วย ส่วนในขั้นการสำรวจและค้นหา ข้าพเจ้าให้นักเรียนดูวิดีทัศน์ปฏิบัติการการแยกส่วนประกอบของดอก แล้วให้นักเรียนลงมือปฏิบัติกิจกรรม การแยกส่วนประกอบของดอก โดยอิงความรู้เดิมจากวิดีทัศน์ที่ได้ดูไป นักเรียนสามารถวางแผนการทำงานผ่านกระบวนการกลุ่ม และสร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการของตัวเอง สำหรับในขั้นการอธิบายและลงข้อสรุป นักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอผลงานตัวเอง จัดแสดงผลงาน ร่วมกันประเมินผลงานของกลุ่มอื่น ๆ และร่วมกันสรุปความรู้จากกิจกรรมที่ทำไป ในส่วนขั้นการขยายความรู้ นักเรียนดูวิดีทัศน์เพิ่มเติม ความรู้เกี่ยวกับหน้าที่แต่ละส่วนประกอบของดอก ครูได้อธิบายความรู้เพิ่มเติม โดยใช้สื่อวัสดุ และสื่อนำเสนอ PowerPoint เรื่องหน้าที่แต่ละส่วนประกอบของดอก นักเรียนร่วมกันสรุปความรู้ผ่านการตั้งคำถาม การกระตุ้นความคิดจากครู ครูได้มอบหมายภาระงานเป็นการบ้าน ให้นักเรียนร่วมกับผู้ปกครอง ถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ ไม่เกิน 3 นาที โดยให้นักเรียนนำเสนอดอกไม้ บอกหน้าที่ส่วนประกอบของดอกไม้ บริเวณบ้านหรือบริเวณชุมชนของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และสุดท้าย ขั้นประเมินผล ครูได้ทำการวัดและการประเมินผลจากสภาพจริงของนักเรียน โดยครูใช้กระบวนการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ทางด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ เจตคติ รวมถึงการวัดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตัวอย่างในการวัดเช่น การวัดจากการตอบคำถามในชั้นเรียน การตรวจใบงาน ใบกิจกรรมกลุ่ม คลิปวิดีโอ การสังเกตพฤติกรรมการทำงานกลุ่ม และรายบุคคล โดยใช้แบบสังเกตพฤติกรรม แบบสังเกตการทำงานกลุ่มและรายบุคคล แบบประเมินทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 แบบประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน รวมถึงการใช้แบบสังเกตด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จากการสังเกตพฤติกรรม การจัดการเรียนรู้การเรียนการสอนแบบ 5ES Instructional Model หรือการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ทำให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน สอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และนักเรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ในเรื่องที่เรียนในห้องเรียน ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ได้ให้เกียรติรับฟังสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจ ขอบคุณค่ะ